สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะพัสดุกันค่ะ ซึ่งเราต้องขออภัยสำหรับการตั้งกล้องด้วยนะคะ คือเราตั้งเป็นแนวตรงไป เพราะว่าไม่คิดว่าจะได้ลง YouTube นะคะ พัสดุชิ้นต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นสติกเกอร์ร้านโปรดของเราเลย คือเราดีใจมากๆเลยค่ะทุกคนที่เรากดทัน เพราะว่าหมดไวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูลายที่เราสั่งมานะคะ ต่อมานะคะ ชิ้นนี้ก็คือร้านเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อเนื่องจากเราได้ของแจกกิจกรรมนั่นเองค่ะ ตอนที่เราแกะนะคะ เราก็งงๆเหมือนกันว่าเอ๊ะนี่มันคืออะไรนะ จนกระทั่งนึกออกว่าอ๋อเราเล่นกิจกรรมได้นะคะ ลายก็เป็นลายที่ไม่น่าจะ restock แล้วนะคะ ลายที่เราสุ่มได้ก็คือมีตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะทุกคนต่อมานะคะ อันนี้เป็นรอบที่สองค่ะ ก็จากร้านพี่ไมค์เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราสั่งเป็นคอคาเฟ่ไปค่ะ ซึ่งมันน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน เราก็เลยห้ามใจไม่ไหวจนสั่งซื้อมานะคะ แล้วเราซื้อไวมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายตามนี้เลยนะคะ ซึ่งแบบน่ารักมากๆค่ะทุกคน ควรค่าแก่การมีมากค่ะพัสดุต่อมานะคะ อันนี้เรากดมือมานะคะ ซึ่งฝากร้านในทวิตกดนะ เขาแบบเอามาลงสินค้าในทวิตว่าเออมีใครสนใจไหม แล้วคือเราแบบชอบ character นี้นะคะ เราก็เลย อ่า เอาเลย แล้วเราได้โปสการ์ดแถมจากทางร้านมาด้วยนะคะ ซึ่งเล่นกิจกรรมได้นั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็นแบบได้มาสองอันเลยนะคะนี่นะคะ ใบแรกจะเป็นโปสการ์ดฟูชิงุโระแฟมิลี่นะคะ กับโปสการ์ดของพี่โอยค่ะ ซึ่งแบบพี่โอยหล่อมากทุกคน แล้วคือเราชอบ detail ข้างหลังมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ซึ่งเราก็กรีดเบาๆเพราะว่ากลัวน้องแหกนะคะ สุดท้ายก็คือต้องฉีกอยู่ดี นี่ทุกคนคือแบบน่ารักมากๆ แต่เราเสียดายคือเราอยากได้แบบชุดดำมากกว่านะคะ แต่คืออันนี้เราได้มาราคาเบามากๆเลยนะ แล้วคือแบบน่ารักมากๆเลย ซึ่งน่าจะไม่มีกล่องนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีที่เก็บนะ นี่คือแบบทุกคนน่ารักจริงๆ ดูผมสิ ผมแบบชี้ฟู น่ารักมาก ก้อนนุ่มนิ่มอ่ะ ก็คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเลยนะคะ ก็รอติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ